หลังจากน้องๆนักศึกษานะคะ ดูงานที่ฟาร์มไก่เสร็จนะคะ ก็แวะมาที่คาเฟ่น้องมดกันต่อเลยค่ะ มาเป็นรถบัสคันใหญ่เลยที่คาเฟ่ก็ยินดีต้อนรับเลยค่ะ
ค่ะ
เมื่อมาถึงนะคะ
ค่ะ
น้องๆก็เข้าไปสั่งน้ำกันแล้วก็ถ่ายรูปด้านนอกน้องๆบอกว่าดูในคลิปน้องมดตลอดเลยนะคะ
น้อง
วันนี้ก็คือได้มาคาเฟ่น้องมดด้วยดีใจมากๆน้องๆจากมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนะคะก่อนหน้านี้ก็ไปดูงานที่ฟาร์มไก่น้องมดมาค่ะ
มาก ค่ะ
นี่ก็เป็นรุ่นที่สามแล้วนะคะ
ค่ะ
ที่มาดูงานที่ฟาร์มไก่น้องๆก็คือดีใจกันมากๆเลยค่ะ
ไก่
ทั้งได้มาดูงานที่ฟาร์มไก่แล้วก็มาเที่ยวที่คาเฟ่อีกมาถึงนะคะ
มา
เราก็ถ่ายรูปกันแบบฉ่ำเลยค่ะน้องๆก็อยู่ปีสองกันแล้วนะคะ
ค่ะ
เอกปฐมวัยอยู่ในคลิปบ้างนะคะ
ใคร
มารายงานตัวกันได้เลยน้องๆก็คือน่ารักกันมากๆค่ะ
น้อง
ต้องขอบคุณอาจารย์ด้วยนะคะ ที่พาน้องๆมาที่คาเฟ่ก่อนที่น้องๆจะมาดูงานที่ฟาร์มไก่น้องมดนะคะ
ด้วย
น้องๆก็ไปดูงานที่อื่นมาสองที่แล้ว วันนี้น้องๆก็กิจกรรมแน่นกันเลยนะคะ
ค่ะ
และนี่นะคะก็มีพี่ๆน้องๆท่านอื่นอีกนะคะ ที่มาเที่ยวคาเฟ่เยอะเลย
ตอนที่
ถ่ายรูปคู่กับน้องๆนะคะ น้องๆถามน้องมดเยอะมากเลยค่ะ พี่มดตากแดดทุกวันทำไมผิวไม่คล้ำไม่หมอง น้องมดจะบอกว่าตัวหนึ่งที่น้องมดขาดไม่ได้เลยนะคะ
เลย
นั่นก็คือน้ำจูตัวนี้เลย จะหมดกระปุกอีกแล้วนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะต้องตามมาเพิ่มอีกแล้วค่ะ เนื้อครีมหอมเกลี่ยง่ายนะคะ
ค่ะ
ทาเช้าเย็นเลยค่ะ ตอนเช้าน้องมดก็จะทาคู่กับกันแดด ใครอยากได้นะคะ ไปตามกันได้เลยค่ะ ไปดูงานที่ฟาร์มไก่ด้านหลังบ้านนะคะ
ค่ะ
ก็เก็บไข่ไก่ไปรอบนึงแล้ว อันนี้ก็พาน้องๆนะคะ มาเก็บไข่ด้านหลังคาเฟ่อีกน้องๆร้องว้าวเลยค่ะ
ค่ะ
ไข่ไก่เยอะมากๆ และนี่พี่ๆน้องๆที่มาเที่ยวที่คาเฟ่นะคะ ก็สามารถเข้ามาเก็บไข่ไก่แบบนี้ได้เช่นกันค่ะหลังจากเก็บไข่ไก่เสร็จนะคะ
ค่ะ
น้องมดก็จะพาน้องๆนะคะ ลงมาเล่นน้ำที่ลำธารกันสักหน่อยน้องๆก็คือดีใจกันมากๆเลยนะคะ
น้อง
น้ำก็คือเย็นสุดๆ น้องๆเอาชุดมาเปลี่ยนกันด้วยค่ะ
เลย
เพื่อจะเล่นน้ำโดยเฉพาะเลยน้องมดเองก็ดีใจมากๆเลยนะคะ
เลย
ที่เห็นน้องๆนะคะ มีความสุขกันมากๆ ถ้าน้องมดไม่ต้องมีงานไปต่อนะคะ
มาก
น้องมดก็คงเล่นน้ำกับน้องๆไปแล้วบรรยากาศที่ลำธารนะคะ
ค่ะ
ก็ร่มรื่นเย็นสบายเลยก็ดีใจมากๆเลยค่ะ
วันนี้น้องมดเอง
ที่ได้เจอน้องๆแล้วก็อาจารย์นะคะ